บอย ปกรณ์โผล่เมนต์จี้จุด หลังป๋อมแป๋มโพสต์เพลงเศร้าคล้ายอกหักกำลังเป็นประเด็นที่เรียกรอยยิ้มและเสียงฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่พระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบนักร้องสาวเฟย์ พรปวี หรือเฟย์ เฟย์ฟางแก้วนั่นเอง งานนี้โลกออนไลน์ต่างมีการทำภาพมีมสุดฮาและแท็กไปหาคู่จิ้นทิพย์คู่ซี้ของหนุ่มบอยอย่างป๋อมแป๋มล่าสุดป๋อมแป๋มได้นำภาพดังกล่าวไปโพสต์ต่อ พร้อมระบุแคปชั่นว่าเอาวะรีบเล่นตัวก่อน ให้กับฟ้ากับใบไม้แต่ไม่ใช่เธอ ขณะที่หนุ่มบอยก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับสุดจี๊ดใจว่า ถือว่าเรื่องระหว่างของเราแค่ฝันไปวะซาน